มีปืนอัพเลเวล7 2กระบอกนะครับผมเป็น ซองควงอัพเลเวล7นะครับทุกคน แล้วก็จะมี M4A1 อัพเลเวล7นะครับน้องๆ โคตรตึงนะทุกคนดูดิ แค่แบบว่า โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมน้องๆหนูที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านนะผม Good ID Shop กันอีกแล้วนะครับน้องๆครับผมก็วันนี้นะทุกคนพี่ก็มาอยู่นะครับกับตรงนี้นะครับ ทุกคนก็วันนี้พี่โค้ดมาแจกกันด้วยนะผมใครอยากได้โค้ดนะผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยละกันนะทุกคนโอเคนะครับ ทุกคนก็มาทุกคนก็ทางด้านบนนะ ให้น้องใส่อะไรก็ได้นะผมที่จำได้นะครับน้องๆฮะส่วนสามบรรทัดล่างนะผมให้ใส่เหมือนกันนะครับน้องๆฮะตามนั้นเลยนะครับน้องๆฮะแล้วก็เด็กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับน้องๆฮะโอเคครับผมก็ตามนั้น ก็เรียบร้อยนะทุกคนมันก็จะเด้งเข้ามาในหน้านี้เลยนะน้องๆฮะ โอเคนะครับผมมันก็จะนี่นะทุกคนเห็นปะ น้องกดตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่เห็นปะน้องเห็นปะ นี่ครับผมมันก็จะมีโค้ดของทางร้านนะครับ ทุกคนก็ตามนั้นเลยนะครับน้องฮะก็เอาไปใส่ได้เลยนะผมอันนี้จะเป็นโค้ดแรกนะครับ แล้วก็จะมีโค้ด2นะผมพี่ก็จะเอาไว้ตรงนี้ให้นะครับ ทุกคนใครที่ไม่เห็นโค้ดเดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นไว้ที่หน้าจอให้แล้วกันนะทุกคนตามนั้นนะครับน้องๆฮะก็โอเคมาทุกคน ที่เรียบร้อยนะทุกคน แล้วก็มาดูตรงนี้นะผมคงเหลือตรงนี้นะทุกคนมันก็จะขึ้นนะครับผมเห็นปะน้องๆคงเหลือเท่าไหร่นะผมคอมเมนต์กันด้วยละกันนะทุกคนก็พี่ก็ คงเหลือแบบว่านะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะจัดเป็นสุดแรละกันนะทุกคนเนี่ยก็จะมีพวกชุดนอนมีชุดนารูโตะนะครับผมซาสึเกะด้วยนะทุกคนก็พี่อันนี้ละกันนะทุกคนก็เดี๋ยวทุกคนเบื่อนะครับทุกคนนะ โอเคครับทุกคนนี่ครับผมพี่ก็เรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้น้องได้ดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเข้าไปดูแล้วก็รีวิวพร้อมกันนะครับทุกคน ไปดูอะไรดีกว่าครับทุกคน โอเค ทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็จะเป็นนี่ครับทุกคน ID นี้หมวก F นะครับทุกคนก็จะมีหมวก F นะครับผมมีหนวดขาวนะ มีตาประกายไฟด้วยนี้ทุกคนนี่ปะ แล้วก็จะมีเป็นชุดอาคาคาชินะครับ ทุกคนแล้วก็จะมีหมัด dagger นะทุกคนเป็นหมัดของ Assassin's Creed นะทุกคนก็คือ น่าจะไม่กลับมาแล้วนะครับผมเป็นของ rare นะครับน้องๆหมัดของ rare นะครับผมเสื้อของ rare นะครับ ทุกคน มีปืนอัพเลเวล7 2กระบอกนะครับผมเป็น ซองควงอัพเลเวล7นะครับ ทุกคน แล้วก็จะมี M4A1 อัพเลเวล7นะครับน้องๆ โคตรตึงนะทุกคนดูดิ แค่แบบว่า ปืนอัพเลเวล7 2กระบอกคือแบบตึงๆเลยนะครับทุกคน อันนี้มีท่าของบูล็อกด้วยนะครับน้องๆดูดิ ตึงปะทุกคน ท่านักฟุตบอลเตะบอลนะครับ ทุกคน มีท่าของขั้นนะครับทุกคน มีท่าขั้นด้วยนะครับนั่งยิงช้าเนาะ ประมาณนี้นะทุกคนมีท่าของเซนส์ด้วยนะทุกคนคือของแรงแน่นๆเลยนะผมสำหรับอันนี้นะทุกคน นะก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็มารีวิวให้น้องๆได้ดูกันแล้วนะครับ ทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยละกันนะทุกคนสำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ทุกคนก็ใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดด้วยนะครับทุกคนโอเคนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนนะครับน้องเจอกัน